สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับเป็นศึกชี้ชะตาครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกที่สองครับซิตี้จะเปิดบ้านเจอทางเรอัลมาดริดครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในคืนนี้เวลาตีสอง ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพันธมิตรถล่มโต๊ะรวมครบจบทุกความมันเด่นชัดทุกแนวทางพร้อมทัศนคติดีๆเหมาะสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ใครต้องการแนวทางใหม่ๆสามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับกับ แอท แอล เอส เอ็ม หกหก ในเกมค่ำคืนนี้ครับมีการคาดการณ์ว่าทางเควิน เดอบรอยน์และแจ็ค กรีลิชจะกลับมาอยู่ในรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการดวลกับทางเรอัลมาดริด ซึ่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดพร้อมลุ้นตั๋วเข้าชิงครั้งที่สอง ในรอบ สาม ปีหลังสุด หลังจากเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้มีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนผู้เล่นในเกมเยือนกับทางเอฟเวอร์ตันและผู้จัดการทีมซิตี้คาดว่าเขาจะกลับมาใช้ทีมที่ลงตัวของเขาอีกครั้งในการรับมือเบอร์หนึ่งเจ้ายุโรปอย่างเรอัลมาดริดในคืนวันพุธนี้ หลังจากที่เล็กแรกเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่สนามเบร์นาเบลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเจ้าวินิซิอุส จูเนียร์เปิดสกอร์ให้เจ้าบ้านก่อนหมดเวลาครึ่งแรกสิบนาทีก่อนที่ทางเควิน เดอบรอยน์จะมายิงตีเสมอได้ในช่วงครึ่งหลังนั่นทำให้ทั้งคู่ต้องไปวัดกันอีกคำรบในเลกที่สอง ซึ่งทางเควิน เดอบรอยน์เป็นหนึ่งในสี่คนที่ได้พักสำหรับชัยชนะในวันอาทิตย์ที่กูดิสันพาร์คและคาดว่ามิดฟิลด์วัย สามสิบเอ็ด ปีจะกลับมาทำหน้าที่ในฐานะตัวเชื่อมระหว่างกองกลางและเกมรุกนักเตะทีมชาติเบลเยียมทำสามประตูและสามแอสซิสต์จากการลงเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการมีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในการประสานงานร่วมกับทางเออร์ลิง ฮาลันด์ หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ทำประตูที่ห้าสิบสองเขาในฤดูกาลที่เหลือเชื่อในกูดิสันพาร์คเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและหวังว่าจะเพิ่มจาก สิบสอง ประตูในแชมเปี้ยนลีกในเลกที่สองกับทางโลสบังโกสซึ่งทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องรอจนถึงนาทีที่เจ็ดสิบแปดกว่าจะถอดกองหน้ารายนี้ออกมานั่งข้างสนามและแน่นอนเขาจะออกสตาร์ทอีกครั้งในเกมวันพุธนี้ ทางด้านอิลคาย กุนโดกันคือนักเตะที่ลงทำหน้าที่แทนเควิน เดอบรอยน์ในวันอาทิตย์ โดยเขาทำไปสองประตูที่ยอดเยี่ยมและหาจังหวะเวลาในการถวายพานทองให้กับทางเออร์ลิง ฮาลันด์ระหว่างนั้น นักเตะวัย สามสิบสอง ปีเป็นหนึ่งในสามนักเตะของซิตี้ ที่ได้ลงเล่นทุกเกมแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้โดยลงเป็นตัวสำรองในเกมเปิดบ้านกับทางเซบีย่าและออกสตาร์ททุกนัดตั้งแต่นั้นมาและคาดว่าเขาจะได้ลงทำหน้าที่ของเขาอีกครั้งในเกมนี้ อีก สอง ผู้เล่นที่ลงเล่นทั้ง สิบเอ็ด เกมในซีซั่นนี้ คือทางแจ็ค กรีลิชและแบร์นาโด ซิลวา ทั้งคู่พิสูจน์ให้เห็นว่ากวาร์ดิโอลาไว้วางใจในเกมสำคัญสำคัญ ซึ่งทั้งคู่ได้พักบ้างก่อนจะถูกปล่อยลงมาจากม้านั่งสำรองในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายกับทางเอเวอร์ตัน และแน่นอนพวกเขาจะกลับมาทำหน้าที่ปีกซ้ายและขวาตามลำดับ เหมือนที่พวกเขาทำในเกมมาดริดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางด้านโรดี้คือคนที่ลงเล่นมากที่สุดของซิตี้ในฤดูกาลนี้ รวมถึงทางเอเดซอน และคาดว่าแข้งวัย ยี่สิบหก ปี จะลงทะเบียนในการเล่นเกมที่ ห้าสิบสอง ของซีซั่นนี้ เคียงข้างกับทางจอห์นสโตน ที่จะกลับมารักษาตำแหน่งที่เขาทำได้ดีในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยน้องหินจะขยับเข้าไปช่วยงานในพื้นที่แดนกลาง เมื่อซิตี้เริ่มการครองบอล การไม่มีทางนาธานอาเก้ทำให้แนวรับยากขึ้นเล็กน้อย โดยมานูเอลอาคันจีจะไม่ต้องเสียบในตำแหน่งแบ็กซ้าย ดาวเตะทีมชาติสวิสทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมา ลงเอยด้วยการเป็นแบ็กสามคนร่วมกับทางรูเบนดิอาร์และคายวอลเกอร์ ซึ่งทางคายวอลเกอร์นั้นกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นของซิตี้ตั้งแต่ได้รับการกล่าวจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาว่าเขาไม่สามารถทำหน้าที่กองกลางตัวเสริมแบบสโตนได้ และในเกมใหญ่เหล่านี้ชายวัย สามสิบสอง ปีกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่า เพราะความอันตรายที่สุดของมาดริดในวันที่เบร์นาเบลคือเจ้าวินิซิอุส จูเนียร์ โดยที่ดาวเตะชาวบราซิลจะเป็นจุดสนใจครั้งในเกมวันพุธนี้ โดยจังหวะการ recovery ของวอลเกอร์จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ สำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับ ถือว่าเป็นศึกชี้ชะตาที่สำคัญมากๆของฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แน่นอนว่าแฟนทุกคนต่างรอคอยเกมนี้ครับว่าจะลงเอยอย่างไรครับ ระหว่างทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในฤดูกาลนี้ในการลงเล่นแชมเปี้ยนลีกครับไม่เคยแพ้ครับในบ้านตัวเองเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ ส่วนทางเรอัลมาดริดครับ แม้จะทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับในการเล่นที่เบร์นาเบลครับ แต่การออกไปเล่นนอกบ้านครับทางราชันชุดขาวนะครับ ก็มีการพลาดท่าต่อทางแอร์เบไลป์ซิกไปหนึ่งเกมนะครับ การมาที่เอติฮัดครับ เมื่อวานนี้ครับอัปเดตสถานการณ์ครับผู้เล่นของทางเรอัลมาดริดครับต้องมารอที่สนามบินที่แมนเชสเตอร์ครับหลังจากที่รถบัสของทางราชันครับมาช้าร่วม สี่สิบ นาทีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของทางคาร์โลอันเชลอตติครับที่ทำให้นะครับผู้เล่นของมาดริดต้องมารอนะครับใช้เวลานานกว่าจะได้ขึ้นรถและกลับเข้าโรงแรมนะครับ ส่วนอัปเดตของทางซิตี้ครับแน่นอนว่าทางเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็คอนเฟิร์มนะครับว่าซิตี้จะไม่มีทางนาธานอาเก้ครับและไม่พร้อมสำหรับการลงเล่นในแมตช์นี้นั่นเองนะครับ มาดูรายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแน่นอนครับประตูเป็นทางเอซอนโมราเอสครับสามเซนเตอร์ครับคายวอลเกอร์รูเบนดิอาร์และอเมลอาคันจีนะครับสองมิดฟิลด์ครับเป็นทางจอห์นสโตนคู่กับทางโรดี้ครับและสามตัวรุกครับที่อยู่ด้านหลังทางเออร์ลิงฮาลันก็จะเป็นทางแจ็คกิดิตทางซ้ายครับแบโดซิวาทางขวาและเควินเดบรอยครับเป็นตัวกลางนะครับและแน่นอนกองหน้าตัวเป้าคือทางเออร์ลิงฮาลันครับและนี่เป็นศึกที่โคตรสำคัญของแฟนๆเรือใบสีฟ้าทุกคนนะครับร่วมกันเอาใจช่วยแล้วก็ เราจะฝ่าฟันฝ่ากำแพงที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้ไปให้ได้นะครับ เพื่อในการเข้าชิงอีกครั้งในรอบ สาม ปีของเรือใบสีฟ้านะครับ ผมเชื่อว่าเราจะทำได้ครับในค่ำคืนนี้